อย่าเพิ่งเลื่อนคลิปนี้หนีเพราะนี่ไม่ใช่นิทานอิศกเรื่องเต่ากระต่ายในเวอร์ชันปกติเดี๋ยวเรามาดูกันมันคือเวอร์ชั่น2022ครับการละครั้งหนึ่งมาแล้วอย่างที่คุณรู้เรื่องนิทานอิศกเต่ากระต่ายเต่ากระกะต่ายท้าแข่งกันต่างคนต่างคิดว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายชนะและมั่นใจว่าตัวเองจะชนะซิ่งเสียงปืน321ปั้ง สิ่งที่คุณจําได้กระต่ายก็วิ่งพรวดจนกระทั่งเกือบมันจะถึงเส้นชัยแล้วมันก็หันกลับมาดูมันมองไม่เห็นเต่ามันจึงมั่นใจมากว่า มันชนะแน่ๆมันเลยเกิดความชลาใจไปนอนรับพักใต้ต้นไม้อย่างที่คุณรู้สิ่งที่เต่าทําก็คือเต่าไม่สนใจกระต่ายมันเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายมันเข้าเส้นชัยแล้วในทานนี้ศพเรื่องนี้ก็จบลงที่ว่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าคุณ slow and steady คือคุณช้าและอย่างต่อเนื่องคุณก็มีโอกาสชนะได้ครับแต่เนื่องจากนี่เป็นเวอร์ชั่น2022มันไม่ได้จบเหมือนอย่างที่คุณเคยรู้ครับสักพักกระต่ายเริ่มคุ้นคิด ว่าทำไมตัวเองถึงแพ้แล้วมันก็เริ่มตระหนักและคิดได้ว่าจี่มันแพ้ก็เพราะมันประมาทนั่นเองแค่มันนี่บหลับไปเ้าวิ่งพวดเดียวยังไงอ่ะมันก็ชนะมันด้วยความมั่นใจจึงเป็นท้าเจ้าเต่าแข่งใหม่เต่ามาแข่งกับฉันใหม่เต่าบอกได้เลยสิ่งเสี่ยงปืนสามสองหนึ่งปั้งกระตายก็วิ่งรูดเดียว จนเข้าเส้นชัยและไม่ชะล่าใจแล้วอีกตลอดไปนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรสอนให้รู้ว่า slow and steady ช้าและมั่นคงเป็นเรื่องที่ดีครับแต่เห็นด้วยไหมครับว่า fast and reliable ดีกว่าคือเร็วและต่อเนื่องย่อมดีกว่าครับและนี่เป็นเวอร์ชั่น2022มันจึงไม่ได้จบแค่นี้ตานี้ตาเต่านั่งพิจารณาสิ่งที่ถึงเกิดขึ้นบ้างแล้วก็เริ่มเห็นว่าทำไมตัวเองถึงแพ้แล้วมันก็คิดแผนการบางอย่างออก มันไปท้ากระต่ายแข่งใหม่รอบหนึ่งมาเจ้ากระต่ายมาแข่งกันฆ่าใหม่กระต่ายบอกได้เลยฉันไม่กลัวอยู่แล้วเสียงเสียงเปือนนับสามสองหนึ่งปั้งกระต่ายก็วิ่งพรวดเลยเหมือนเดิมนึกในใจว่าฆ่าชนะแน่ๆฆ่าเจ้าวิ่งจนถึงเส้นชัยกระต่ายวิ่งไปเรื่อยแต่สุดท้ายก็ต้องเบกอีกพอสิ่งที่เกิดขึ้นคือข้างหน้ามันเป็นแม่น้ําขนาดใหญ่นั่นเองเพราะเต่ามันไปเปลี่ยนสนามแข่ง กระต่ายทําอะไรไม่ได้เหงื่อตกปุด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 ,ปดได้แต่เฝ้าตาละห้อยมองดูสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมองเห็นเจ้าเต่าค่อยๆเดินและว่ายน้ําช้าๆแล้วข้ามเข้าเส้นชัยไปนิทานตอนที่สามนี้สอนให้รู้ว่าอะไรสอนให้รู้ว่าคุณต้องหาให้ได้ก่อนว่าอะไรคือจุดแข็งของคุณหลังจากนั้นจงเลือกหรือเปลี่ยนสนามที่เหมาะกับจุดแข็งคุณเท่านั้นคุณจะชนะได้และนิทานเวอร์ชันนี้ก็ย,ยังไม่จบลงสักพักเต่ากระต่ายเริ่มิขึ้นได้ และเอ๊ะทำไมเราต้องมาแข่งกันถึงแม้เราจะมีจุดแข่งที่แตกต่างกันแต่เราก็สามารถชนะได้แค่บางสนามเท่านั้นเมื่อเข้าใจดังนั้นสองคนจึงเลิกแข่งกันและรวมร่างกายเป็นหนึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่าเต่ากระต่ายสะเทอือนน้ำสะเทอือนบกแข่งกับชาวบ้านเมื่อไรก็ตามที่อยู่บนบกเต่าขี่กระต่ายแล้วเมื่อไหรก็ตามที่อยู่ในน้ํากระต่ายก็ขี่เต่านั่นเองดังนั้นแล้วเขาจึงชนะได้ทุกสนามเลยและนิทานเรื่องนี้ก็จบลงนิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ทีมเวิร์กสำคัญที่สุดครับถึงคุณจะมีจุดแข็งถึงคุณจะเลือกสน,นามที่เหมาะกับตลาดเหมาะกับจุดแข็งของคุณแต่ก็มีหลายครั้งในชีวิตที่คุณไม่สามารถใช้สิ่งนั้นได้เพราะฉะนั้นจงจงเล่นเป็นทีมครับอยากไปเร็วให้ไปคนเดียวแต่ถ้าอยากเป็นไกลให้ไปเป็นทีมครับผมเชื่อว่าทุกคนคงจะได้คุณค่าจากนิทานเรื่องนี้และเรื่องนี้เทพเคียงได้กับอะไรเทพเคียงก็ได้หลายเรื่องมากๆ